ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่ 7 ตรวจสอบแรงก์ก่อนหน้านี้จินอูเคยยืนอยู่กลางทางแยกมาแล้วครั้งหนึ่ง และเขาเลือกกล่องสุ่มประสานพรแทนกล่องสุ่มต้องคำสาปผลลัพธ์จากการเลือกคือกุญแจของปราสาทอสูร เพราะได้กุญแจช่วย เขาจึงได้เข้ามาในดันเจี้ยนปราสาทอสูร และได้รับของหลายอย่าง เลเวลก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ได้ไอเทมเพิ่มอีกโข ส่วนเหรียญทอง เขาก็หามาได้เยอะเหลือเกิน จนถึงขั้นกังวลว่าตอนนี้เขาควรต้องใช้มันอย่างไงบ้าง ถึงจะให้โอกาสอีกหน ก็จะเลือกกล่องเดิมอย่างไม่ลังเลเลยทว่าเมื่อเลือกเช่นนั้น ก็ใช่ว่าเขาจะไม่อยากรู้ผลลัพธ์ของทางเลือกอีกทาง ระบบบอกว่ากล่องสุ่มประสานพรมอบของที่เขาต้องการ ส่วนกล่องสุ่มต้องคำสาปนั้นมอบของที่เขาต้องใช้ ข้างในกล่องอีกใบนั้นจะมีอะไรกันนะ อย่างกล่องสุ่มประสานพรก็มีของที่เราต้องการจริงๆ แล้วตอนนี้โอกาสทองที่ช่วยให้ไขข้อสงสัยเรื่องนั้นก็มาถึงแล้ว จินอูรอระบบตอบรับอย่างกระวนกระวาย เหมือนว่ามันตอบรับช้าลงจากเวลาปกติ กิ้ง เขาอาจวิตกไปล่วงหน้า เพราะระบบก็ตอบกลับมาหลังจากนั้นไม่นาน คุณเลือกไอเทม กล่องสุ่มต้องคำสาป คุณได้รับไอเทมแล้ว แวบ กล่องขนาดเล็กโผล่ขึ้นมาแทบเท้า เจ๋ง หัวใจของจินอูเต้นรัว เขาหยิบกล่องขึ้นมาถือ และรู้สึกคุ้นเคยกับน้ำหนักกล่องอย่างมาก หรือว่าจินอูเปิดกล่องตรวจดูข้างในอย่างเร็ว แล้วตาก็เบิกกว้าง นี่มัน จินอูออกจากปราสาทอสูรก็ตรงกลับบ้านทันที เขาอยากอาบน้ำอาบท่าก่อน ระหว่างที่อยู่ข้างในดันเจี้ยน เขาไม่มีโอกาสได้อาบน้ำเลยสักครั้ง แม้หาน้ำได้จากร้านค้า แต่ก็ไม่มีพื้นที่หรือเวลาให้อาบได้ มอนสเตอร์เบียดเสียดอยู่ทุกที่ แล้วจะมีจังหวะไหนให้อาบน้ำอย่างสบายใจล่ะนี่ ซาซา พอกลับถึงบ้านแล้วได้น้ำอุ่นชโลมกาย เขาจึงรู้สึกว่าตอนนี้ตนได้หลุดออกจากดันเจี้ยนอย่างแท้จริง บ้านเราดีที่สุดแล้วนะ จินอูสวมเสื้อผ้าชุดใหม่ เขาวางผ้าขนหนูไว้บนศีรษะแล้วนั่งนิ่งๆบนขอบเตียง ตอนนี้ได้เวลาที่จะต้องจัดการสักหน่อย เขาเรียกหาหน้าต่าง status ก่อน หน้าต่าง status กิ้ง ข้อมูลจัดเรียงยาวเหยียดโผล่ขึ้นมาขนาดทำเอาตาลาย สายตาของจินอูหยุดอยู่ที่ status point คงเหลือ 20 status point ที่เขาได้รับเป็นรางวัลจากการทำ quest สำเร็จยังเหลืออยู่อย่างนั้นตามเดิม แน่นอนว่าเขายก point ทั้งหมดให้สติปัญญา กิ้ง status พละกำลัง 178 ความแข็งแกร่ง 137 ความว่องไว 147 สติปัญญา 149 ประสาทสัมผัส 119 ตอนนี้เองที่สติปัญญาแซงหน้า status อื่นอย่างฉิวเฉียด แม้ว่ายังห่างไกลจากค่าพละกำลัง แต่เมื่อเขานึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ตนไม่เคยเหลียวแล status สติปัญญาเลย ก็พอจะเรียกได้ว่ามันก้าวหน้าอย่างรวดเร็วมาก พละกำลัง ความแข็งแกร่ง ความว่องไว สติปัญญา และประสาทสัมผัส เขากำลังปรับให้มันสมดุลกัน ไม่มี status ไหนที่เราจะทิ้งมันไปได้เลยนะสิ บังเอิญว่าเขามีช่วงที่เคยทุ่ม point ทั้งหมดอย่างจดจ่อให้ทีละ status แล้วมันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้ว่า status ทุกอย่างต่างก็มีขอบเขตและข้อดีเป็นของตนเอง เดี๋ยวนะ ในเมื่อมันลงเอยแบบนี้แล้ว หากเขาเพิ่ม status ทุกอย่างคราวละเท่าๆกัน แทนที่จะเน้นที่ status ใด status หนึ่งจะดีไหมนะ เพื่อเป็น player ที่มีค่า status สูงทั้งหมด จู่ๆความโลภเช่นนั้นก็เข้าครอบงำ ช่างเป็นความลังเลที่ทำให้เขามีความสุข เพราะไม่มี status ใดที่เขารู้สึกว่ามันพร่องไปเลย ให้สติปัญญาเพิ่มสูงกว่าพละกำลังก่อน แล้วค่อยทยอยเพิ่ม status อื่นแล้วกัน หลังจากสรุปได้แล้ว จินอูก็หันไปดูหน้าต่าง skill ตรงนั้นมีรางวัลข้อ 3 รางวัล 3 รางวัลที่ยังไม่เปิดเผย อันที่จริงเขาเคยคิดเพียงรางวัลข้อ 1 อย่างไอเทมที่ต้องการกับรางวัลข้อ 2 อย่างโบนัส status ก็เพียงพอแล้วจึงไม่ได้สนใจรางวัลข้อ 3 มากนัก อารมณ์ประมาณว่าอยากรู้เฉยๆทำนองนั้นละมั้ง แต่เมื่อได้รับรางวัลเข้าจริงๆ เขาถึงกับหุบปากไม่ลง คุณได้รับรางวัล 3 สิ่งที่ปรากฏบนฝ่ามือพร้อมกับข้อความคือม้วนกระดาษ เอกสารขนาดพอกับใบอนุญาตเข้า อะไรเนี่ย ด้วยรูปแบบของรางวัลที่ไม่คาดคิดทำให้จินอูขี้ม้วนกระดาษด้วยแววตาประหลาดใจ ส่วนผสมน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิต คุณสามารถเรียนวิธีการสร้างไอเทม น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิต ดวงตาของจินอูเบิกโพลง นี่เราสร้างไอเทมเองได้งั้นหรือ เขาเข้าใจว่ามีเพียงผู้เบิกยานคลาสนักเวทเท่านั้นที่สามารถสร้างอาวุธที่บรรจุเวทได้ แต่พอมาคิดดูแล้ว ตัวเขาเองก็อยู่คลาสนักเวทเช่นกัน แค่มีส่วนผสมเราก็สร้างไอเทมได้เชียวหรือนี่ หัวใจของจินอูเริ่มเต้นรัว แล้วเกิดคำถามขึ้นในเวลาเดียวกัน และแล้วจะสร้างมันออกมาเป็นไอเทมอะไรล่ะ น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิต นี่มันคืออะไรล่ะ จินอูไล่อ่านเนื้อหาเกี่ยวกับไอเทม น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตที่เขียนไว้ตรงส่วนผสม ไอเทม น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิต ระดับความหายาก S ประเภทของสิ้นเปลือง ยาน้ำมหัศจรรย์ที่ช่วยรักษาโรคทุกอย่างให้หายได้ด้วยพลังจากเวทอันแข็งแกร่ง ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์เฉพาะตอนใช้ยาทั้งขวดเท่านั้น รักษาได้ทุกโรคเลยหรือ พอได้อ่านคำอธิบาย จินอูก็นึกถึงแม่ที่นอนอยู่โรงพยาบาลขึ้นมาทันที เขาได้ทดสอบผ่านยูจินโฮหลายครั้งแล้วว่าเอฟเฟกต์ของไอเทมใช้กับคนอื่นได้ผลเช่นกัน หากว่าเขาสร้างน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตได้จริง ก็หมายความว่าเขาสามารถช่วยชีวิตแม่ได้ นิ้วมือที่กำลังถือม้วนกระดาษสั่นเล็กน้อยด้วยความตื่นเต้น วัตถุดิบนั้นค่อนข้างเรียบง่าย ชิ้นส่วนของต้นไม้โลก ซึ่งเขาได้รับหลังจากฆ่าวอลแคนที่ชั้น 50 น้ำพุแห่งป่า เสียงสะท้อน ชิ้นนี้เขาได้รับหลังจากสังหารหมอผีเมถุนตรงชั้นที่ 75 และชิ้นสุดท้ายเลือดบริสุทธิ์ของราชันอสูรเป็นไอเทมที่เขายังไม่ได้รับ หากคำนึงถึงบรรดาไอเทมวัตถุดิบ2ชิ้นก่อนหน้านี้ที่เขาได้รับจากพวกบอส ก็พอจะคาดเดาได้อย่างง่ายดายว่าเขาจะหาเลือดของราชันอสูรได้จากที่ไหน ชั้นบน หมายถึงบอสตัวสุดท้ายของปราสาทอสูรที่อาจจะอยู่ตรงชั้นบนสุดนั่นสินะ แปลว่าเมื่อเขาเคลียร์ดันเจี้ยนปราสาทอสูรก็จะรวบรวมวัตถุดิบทีละชิ้นตามลำดับที่สามารถสร้างน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตได้ ทันใดนั้น อ๋อ เขาหยุดอุทาน จินอูตกใจมากขนาดนั้น หรือว่าไอเทมที่เขาต้องการตามที่กล่องสุ่มประทานพรอธิบายไว้ คือน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิต แม่ พอคิดว่าเขาอาจได้เห็นแม่กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ขอบตาก็แดงก่ำ แล้วข้อความก็ลอยขึ้นตอนนั้นเอง กิ้ง คุณสามารถเรียน skill การสร้างผ่านทางส่วนผสมน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิต คุณจะเรียน skill การสร้างหรือไม่ เสียงระบบทำให้เขาได้สติ เขาต้องบุกดันเจี้ยนปราสาทอสูรให้สำเร็จ เพื่อจะได้สร้างน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิต และหากจะทำเช่นนั้น เขาต้องจัดเตรียมอาวุธโจมตีให้เร็วที่สุด แล้วค่อยกลับมาที่นี่อีกครั้ง เขาไม่มีเวลาที่จะนั่งทอดอารมณ์อยู่แบบนี้ เรียน คุณได้เรียน skill การสร้าง ไอเทม น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตแล้ว นี่ไม่ใช่ความฝันใช่ไหม ทว่าช่อง skill การสร้างได้ปรากฏตรงด้านท้ายสุดของหน้าต่าง skill ราวกับช่วยบอกว่าความจำของเขาไม่ได้เลอะเลือน skill การสร้างของสิ้นเปลือง น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิต 2/3 ตัวเลขข้างหลังน่าจะหมายถึงชิ้นส่วนของต้นไม้โลกกับน้ำพุแห่งป่าเสียงสะท้อน ไอเทมวัตถุดิบ2ชิ้นในบรรดาของ3ชิ้น อ๋อ จินอูเปิดคลังแล้วหยิบไอเทมชิ้นหนึ่งที่อยู่ในน้ำพุออกมา มันคือสร้อยคอที่คล้ายกับนำหัวกะโหลกของสัตว์ตัวเล็กมาร้อยต่อกัน ไอเทมสร้อยคอของจักรพรรดิอสูรระดับความหายาก S ประเภทของประดับตกแต่ง ความว่องไว 20 สติปัญญา 20 หากสวมพร้อมกับต่างหูของจักรพรรดิอสูรและแหวนของจักรพรรดิอสูรเซตเอฟเฟกจะถูกปลดล็อก ไอเทมที่เขาได้รับจากผู้นำแห่งวิญญาณคนตาย เมถุนไม่ได้มีเพียงน้ำพุแห่งป่าเสียงสะท้อนเท่านั้น แต่เขายังได้สร้อยคอที่มีการออกแบบสุดอัปลักษณ์ให้สัมผัสได้ถึงรสนิยมแปลกประหลาดเส้นนี้ด้วย แล้วทำไมสร้อยคอพวกนี้ถึงได้เหมือนกันหมด จินอูนึกถึงสร้อยคอสุนัขที่เขาสวมอยู่ขณะที่พางนิ้วหน้าก่อนจะหยิบสร้อยคอของจักรพรรดิอสูรขึ้นมาแทบคอ กิ้ง คุณจะสับเปลี่ยนสร้อยคอของผู้เฝ้าประตูเป็นสร้อยคอของจักรพรรดิอสูรหรือไม่ ไม่ว่าจะผู้เฝ้าประตูหรือจักรพรรดิอสูรก็เป็นตัวเลือกที่เหมือนกัน คือเพิ่มค่า status ให้อย่างละ 20 point แต่จักรพรรดิอสูรมีตัวเลือกอย่างเอฟเฟกต์เปลี่ยน วาร์ปคุณสวมไอเทมสร้อยคอของจักรพรรดิอสูรแล้วสร้อยคอหัวกะโหลกหายไป แล้วสร้อยคอสุนัขก็ปรากฏขึ้นแทน จินอูดันสร้อยคอสุนัขเข้าคลังก่อนตรวจดูเอฟเฟกต์ของชุดเครื่องประดับจักรพรรดิอสูร ไอเทมสร้อยคอของจักรพรรดิอสูร เอฟเฟกต์ 1 status ทุกอย่างบวก 5 เอฟเฟกต์ 2 ล็อก status ทุกอย่างเพิ่มขึ้นอย่างละ 5 point ทั้งที่เซตเอฟเฟกต์ถูกปลดล็อกเพียงอันเดียว แต่มันให้ผลลัพธ์เป็นการเพิ่มเลเวลถึง 5 ขั้น นอกจากนี้ยังเหลือเอฟเฟกต์ตอนที่เขารวบรวมไอเทมได้ครบชุดอีกด้วย แหวนของจักรพรรดิอสูร พอคำนึงถึงเรื่องที่ว่าปกติแล้วตอนที่รวบรวมไอเทมครบทั้งหมดจะได้เซตเอฟเฟกต์มากกว่าตอนที่รวบรวมได้เป็นส่วนๆ ก็นับว่าเป็นผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ทว่าพวกเครื่องประดับ rank S เป็นผลงานเพียงส่วนหนึ่งที่เขาได้รับหลังเข้าไปในปราสาทอสูรเท่านั้น ผลประโยชน์ที่แท้จริงคือเลเวลที่ดีดตัวเพิ่มขึ้นต่างหาก จินอูมองเลเวลของตนที่เผลอครู่เดียวก็เพิ่มมาจนถึง 77 พร้อมยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เลเวลเพิ่มขึ้น 16 ครั้งภายในสัปดาห์เดียว เป็นการเพิ่มเลเวลรวดเร็วอย่างเกินคาดฝัน เมื่อลง dungeon rank C เขาได้เก็บเกี่ยวของรางวัลจากความเหนื่อยยากในที่กันดารอย่างเต็มที่ตลอดเวลา 7 วัน แม้ยังมีธุระเหลือ แต่ไม่ว่าจะมองอย่างไร การบุกดันเจี้ยนปราสาทอสูรรอบนี้นับว่าประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่าเขามีเรื่องที่ไม่เข้าใจเรื่องเดียวเท่านั้นจินอูนำไอเทมที่ออกมาจากกล่องสุ่มต้องคำสาปมาส่องดูใต้แสงหลอดไฟนีออนมันคืออะไรกันแน่กุญแจสีดำที่ดูคล้ายดูดกลืนแสงทั้งหมดจนสิ้นไม่มีข้อมูลใดลอยขึ้นไม่เคยเจอไอเทมที่ไม่มีข้อมูลลอยขึ้นตั้งแต่แรกเลยสักครั้งไอเทมประเภทกุญแจเข้าดันเจี้ยนส่วนตัวนั้นพบเห็นได้เป็นเรื่องธรรมดาชนิดที่ว่ามันมักโผล่ออกมาจากกล่องสุ่มทั่วไปได้เช่นกันแต่เขาเพิ่งเคยเห็นเจ้านี่เป็นครั้งแรกจะใช้มันที่ไหนดีล่ะอาจเพราะมันเป็นไอเทมที่ได้จากกล่องสุ่มต้องคำสาปเขาจึงรู้สึกว่าบรรยากาศอันเป็นลางร้ายเล็กน้อยวนเวียนอยู่รอบตัวแต่ถึงอย่างไรเขาก็ได้มันมาอย่างลำบากยากเย็นจึงไม่อาจทิ้งไปได้เดี๋ยวก็ต้องมีวันที่ได้ใช้มันเองแหละเพราะกล่องสุ่มต้องคำสาประบุว่าได้จัดหาไอเทมที่เขาต้องใช้จินอูเก็บกุญแจเข้าคลังแล้วลุกขึ้นยืนเขาต้องหาพวกสิ่งประดิษฐ์เพื่อจะได้บุกรุกปราสาทอสูรอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแถมมีของที่จะขายด้วยแต่ปัญหาคือตามสภาพความเป็นจริงแล้วการที่ hunter rank E จะซื้อขายสินค้าสิ่งประดิษฐ์ rank สูงนั้นเป็นเรื่องยุ่งยากสมมุติว่า hunter low rank แถมยังอยู่อันดับล่างสุดนำเสนอสิ่งของที่แม้แต่พวก hunter high rank เองยังหาได้ยากเป็นใครจะไม่นึกระแวงบ้างตอนจะซื้อหาก็เช่นเดียวกันเนื่องจากเขามีป้ายชื่อ rank E ห้อยคออยู่ตลอดการเปิดเผยที่มาของเงินจึงยิ่งสร้างความลำบากจะให้ตอบคำถามที่ว่าจะเอาสิ่งประดิษฐ์ราคาแพงไปใช้ที่ไหนก็คงอึดอัดใจลังแต่จะมีเหตุการณ์สร้างความลำบากหลายอย่างเกิดขึ้นก็เท่านั้นถ้าอย่างนั้นตอนนี้เลิกปลอมตัวว่าอยู่แรง E ดีกว่าตรวจสอบแรงเสียใหม่ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องได้รับแรงที่สอดคล้องกับความสามารถที่แท้จริงเสียทีสีหน้าของจินอูขึงขังมากขึ้นถ้าลากเลเวลขึ้นมาจนถึงขนาดนี้ก็คงไม่โดนใครเข้ามาครอบงำแล้วแหละเป้าหมายในตอนแรกคือแบบนั้นจินอูใช้ชีวิตแบบแรงอีและยอมทนอึดอัดใจไม่มากก็น้อยเรื่องมาถึงวันนี้ก็เพื่อหลบเลี่ยงสถานการณ์ที่ผู้มีอำนาจเหนือกว่าบงการทว่าตอนนี้เล่าต่อให้แพ็กยุนโฮ master แห่งกิลด์พยัคฆ์ขาวมาอยู่ตรงหน้าเขาก็ไม่สะทกสะท้านไม่สิไม่ใช่แพ็กยุนโฮเท่านั้นแต่ไม่ว่าใครคนอื่นจะเข้ามาเขาก็มั่นใจว่าตนเองแข็งแกร่งพอ ไม่มีเหตุผลให้ต้องปกปิดความสามารถอีกต่อไป ตึกตัก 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 พอคิดว่าจะปลดป้ายแรงอีที่คอยห้อยท้ายอย่างน่ารำคาญใจ ก็ทำเอาหัวใจเริ่มเต้นถี่รัวขึ้นเรื่อยๆ ก่อนอื่น เขามีสิ่งหนึ่งที่จะตรวจดูเสียก่อน จินอูเปิดจอโทรศัพท์มือถือสำหรับฮันเตอร์ เขาเปิดมันทิ้งไว้1 สัปดาห์ จึงมีคนติดต่อมาจากหลายแห่ง ส่วนใหญ่เป็นเบอร์โทรที่เขาไม่รู้จัก ในมุมของผู้เกี่ยวข้องนั้นช่างน่าเสียดาย แต่เขาไม่มีเวลาว่างมากถึงขนาดไล่ดูทีละเบอร์ ถ้าเป็นเรื่องด่วน เดี๋ยวก็คงติดต่อมาอีกทีนั่นแหละ จินอูไล่ดูบันทึกการสนทนาลงมาเรื่อยๆ ด้วยความใจเย็นเช่นนั้นก่อน ได้เจอเบอร์โทรที่ต้องการและกดโทรออกไป ลันลาลันลาลันลา เสียงเพลงสดชื่นแจ่มใสยังดังได้ไม่ถึง 2-3 คำ อีกฝ่ายก็รับสายพอดี คุณพี่นี่เขาอยู่ในดันเจี้ยนนานเกินไปหรือเปล่า ถึงได้รู้สึกดีใจเมื่อได้ยินเสียงหมอนี่อยู่เหมือนกัน จินอูยิ้มพลางเอ่ยปาก คุยกับพ่อราบรื่นดีไหม ฮะ ดีครับคุณพี่ โอ้โห นับว่าเป็นข่าวดีที่เขาโทรหายูจินโฮ เพราะเขาไม่อาจเข้ารับการตรวจสอบแรงใหม่ ได้หากยูจินโฮยังเจรจากับพ่อไม่เรียบร้อย แต่เมื่อทางนั้นจัดการปัญหาจบสิ้น เขาก็ไม่มีอะไรค้างคาใจอีกแล้ว อันที่จริงเขาเดาได้แล้วตั้งแต่ตอนที่ได้ยินเสียงตื่นเต้นจากปลายสาย แต่ถึงอย่างไรพอได้ฟังเจ้าตัวยืนยัน ก็ทำให้จินอูพลอยอารมณ์ดีไปด้วย คุณพี่ถึงยังไงผมก็ว่าจะไปหาคุณพี่ด้วยเรื่องนั้นพอดี ตูด อะไรเนี่ย พอสายโทรศัพท์ตัดไปกลางคัน จินอูจึงรู้ว่าแบตโทรศัพท์หมด จะว่าไปแบตเตอรี่เกือบหมดตั้งแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปปราสาทอสูรแล้วนี่นา แต่เขาก็โล่งอกที่ได้ถามธุระไปหมดแล้ว จินอูเปลี่ยนชุด สำนักงานใหญ่สมาคมฮันเตอร์อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เขาสามารถจัดการขั้นตอนวัดระดับใหม่ให้เสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็ว โอโอโอ จินอูกำลังเดินพ้นประตูอยู่แล้ว แต่รีบวนกลับมาข้างใน เหตุเพราะน้องสาว เพราะหากว่าพี่ชายผู้กลับมาหลังจากหายหน้าหายตาไปร่วมสัปดาห์ ออกจากบ้านโดยไม่บอกไม่กล่าวอีกหน น้องอาจจะเป็นกังวล ฉะนั้นเขาจึงทิ้งโน้ตสั้นๆไว้บนโต๊ะอาหารให้เธอ พี่กลับมาแล้วและออกไปแล้วนะ จินอูยิ้มอย่างพึงพอใจก่อนจะหันหลังกลับไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพิ่มเติม ตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนทางช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ